คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTSCapital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTSCapital
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ครับ สรุปภาพรวมราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำนะครับแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 1,912 เหรียญถึง 1,952 เหรียญนะครับโดยเฉพาะในคืนวันศุกร์นะครับมีการปรับตัวผันผวนพอสมควรนะครับโดยมีการปรับตัวขึ้นก่อนและปรับตัวลดลงต่อมานะครับเรามาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้คุณหมอจะให้แนวโน้มทิศทางราคาทองคำเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณหมอครับสะดวกเข้ารายการ SmartGold ไหมครับ
ครับ ครับ เริ่มครับพร้อมนะฮะ
พร้อมครับผม
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ วันนี้เป็น วันจันทร์แรกของเดือนกันยายน ซึ่งก็ต้องถือว่า เป็นช่วงที่ราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีการ rebound ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ 3-4 ก่อนราคาทองคำร่วงลงมา จากข่าวเรื่องที่ว่าเฟดน่าจะยังคงขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรง แต่ตอนนี้ก็เหมือนข่าวนี้มันเริ่มอ่อนตัวลงทั้งที่ ดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในระดับสูงและบอนด์ยิลด์ก็ยังอยู่ในระดับสูง แต่เราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำ สามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้ประมาณ 45 เหรียญทีเดียว ทำให้เช้านี้ราคาทองคำกลับมาเปิดที่ระดับ 1,940 เหรียญ เกิดอะไรขึ้นกับการที่ปรับตัวสูงขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ต้องบอกว่า ในเชิงเทคนิคนั้น การที่ราคาทองคำกลับมายืนอยู่เหนือ 1,925 เหรียญ หรือเป็นแนวต้านระยะสั้นได้เนี่ย ถือว่าทำให้ ราคาทองคำนั้น สามารถวิเคราะห์ว่าเป็นลักษณะที่เราเรียกว่า bottom out ขึ้นไปได้ และทองคำกำลังขึ้นไปพยายามทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 1,945 เหรียญซึ่งวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ดีดขึ้นมาอย่างนั้นทีหนึ่งแล้ว แต่แล้วในที่สุดตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า เป็นการสู้กันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ซึ่งน้ำหนักก็เรียกว่า balance พอๆกัน หรืออาจจะกล่าวได้ว่า ปัจจัยทางพื้นฐานที่สำคัญณขณะนี้ก็คือการที่ นักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่คิดว่าเฟด น่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยได้แล้ว เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนั้นเริ่มอ่อนแอลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของการจ้างงานหรืออัตราการจ้างงานที่ปรับตัวสูงขึ้น ไปที่ระดับ 3.8% จาก 3.4 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ทำให้ มีช่วงสั้นๆที่ราคาทองคำ ดีดขึ้นไปที่บริเวณ 1,950 เหรียญทีเดียว อย่างไรก็ดีการที่ราคาทองคำ ยังสามารถทรงตัวได้ ในบริเวณนี้ 1,940 เหรียญ ก็ต้องถือว่าเป็นปัจจัยบวกของราคาทองคำที่ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ในระยะยาว ปัจจัยที่จะส่งเสริมการขึ้นของทองคำอย่างต่อเนื่องก็น่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจที่เริ่มอ่อนแอลงในภาคของอุตสาหกรรม แต่เราเห็นได้ว่า ภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นต้องบอกว่า ลดลงแต่ไม่มาก โดยเฉพาะถ้าเทียบกับ ตัวเลขเศรษฐกิจของทางยูโรโซน ทางจีนหรือทางญี่ปุ่นก็แล้วแต่ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ทำให้ ราคาทองคำนั้นยังถูกกดดัน แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือราคาทองคำยังทรงตัวอยู่ในระดับสูง ทั้งที่ ระดับของ dollar index กลับมาที่ระดับ 104 โดยนะครับ dollar index นั้นเป็นตัวแปรสำคัญตัวหนึ่ง ซึ่ง ธรรมดาดอลลาร์ที่อยู่ในระดับสูงแบบนี้เนี่ย ราคาทองคำก็จะร่วงลง แต่ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ราคา Dollar Index อยู่ที่ระดับ 104.2 ในเช้าวันนี้ ในขณะที่ราคาทองคำ ก็ยังสามารถขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 1,940 เหรียญได้ ดังนั้นต้องบอกว่า ภาพรวมของปัจจัยทางด้านพื้นฐาน ยังเกื้อหนุนการขึ้นของราคาทองคำ ในระยะกลางกับระยะยาว เราเฝ้ารอว่า ถ้าราคาทองคำกลับยืนเหนือ 1,950 ได้ การขึ้นของทองคำก็น่าจะมีโอกาสกลับไปที่เก่า เพียงแต่ว่าปัจจัยหลักที่เป็นปัจจัย ทำให้การขึ้นไม่ได้ไปไกลก็คือดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงและบอนด์ยิลด์ก็สูง นักลงทุนในระดับสถาบันส่วนหนึ่งก็หันไปซื้อบอนด์ มากกว่า ดังนั้นภาพหลักๆของ ราคาทองคำจึงยังเป็นลักษณะ ค่อยๆขึ้นไปในระดับช้าๆดังนั้นในเชิงเทคนิค MTS Gold แม่ทองสุกเราวิเคราะห์ว่า ภาพรวมของราคาทองคำ น่าจะสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ต่อเนื่อง โดยที่ ปัจจัยที่น่าจะเป็นตัวกระตุ้นก็คือการที่เฟด หยุดขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมในอีก3อาทิตย์ข้างหน้าคือวันที่ 20 กันยายน ถ้าเศรษฐกิจยังอ่อนตัวต่อเนื่อง เฟดเองก็คงไม่อยากที่จะขึ้นดอกเบี้ยไปให้เร็วไปกว่านี้ นะครับเพราะว่าเครื่องมือต่างๆของเฟดบอท ก็จะเห็นได้ว่าวิเคราะห์ว่า มากกว่า 88% มองว่าโอกาสที่เฟดจะคงดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าคือวันที่ 19-20 กันยายนเนี้ย มีถึง 88% คือคงดอกเบี้ยเท่าเดิมยังไม่ขึ้น นะครับดังนั้นปัจจัยกดดันในเชิงลบของทองคำก็ น่าจะน้อย นักลงทุนต้องติดตามก็คือตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาอยู่เรื่อยๆ ในช่วงอาทิตย์หน้านะครับวันนี้เป็นวันหยุด Labor Day ของสหรัฐอเมริกาซึ่งน่าจะทำให้ ราคาทองคำนั้นเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบๆนั่นเอง จากนั้นในเชิงการวิเคราะห์ก็บอกว่า ถ้าราคาทองคำ กลับไปยืนอยู่เหนือ 1,950 เราน่าจะมีโอกาสเห็นราคาทองคำทยอยขึ้นไปที่ 2,000 เหรียญได้ หรือในทางกลับกัน ถ้าเกิดเฟดกลับคิดที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเพื่อหยุดภาวะเงินเฟ้อซึ่ง เราก็ยังคิดว่าภาวะเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง ไม่ลง ถ้าเงินเฟ้อยังไม่ลงเฟดอาจจะพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยต่อก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือภาวะที่ ไปกระทบ ต่อระบบธนาคารขนาดเล็กและกลางของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีต้นทุน ของบอนด์ไว้ในระดับต่ำเมื่อบอนด์มีระดับสูงขึ้นเรื่อยๆก็เรียกว่ามีภาวะขาดทุน จากการถือครอง พันธบัตรในระยะยาว ก็คล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงต้นปีที่ ปรับตัวลดลงนั่นเอง ดังนั้นในเชิงของการวิเคราะห์ก็จึงบอกว่า เป็นช่วงของการปรับฐานที่สำคัญ ที่ราคาทองคำน่าจะเป็นลักษณะค่อยๆขึ้นไปได้ยกเว้นแต่มีข่าวอะไรสำคัญเข้ามา ดังนั้นในทาง MTS Gold จึงวิเคราะห์ให้นักลงทุน ให้ มีความ ระมัดระวังและปรับฐานการลงทุนเป็น แนวโน้มทิศทางขาขึ้นนั่นเอง โชคดีและขอให้ท่านลงทุนในทองคำได้อย่างถูกต้อง แนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,925 แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 1,980 สำหรับราคาทองไทย สามารถกลับมายืนอยู่เหนือ 32,000 ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่า เป็นแนวต้าน หรือเป็นแนวรับที่สำคัญของทองไทย โอกาสที่เราจะเห็น ราคาทองไทย ปรับขึ้นต่อเนื่องน่าจะมีสูง ก็ต้องขึ้นดูกับว่าภาวะเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างไรที่จะทำให้ค่าเงินบาทนั้น ยังคงอยู่ในทิศทางอ่อนค่าหรือไม่ เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ภาพรวมของเศรษฐกิจของไทยนั้น ไม่ดี เราจะเห็นตัวเลขการส่งออกติดลบ โดยองค์รวมจนถึงปัจจุบันเนี่ย ติดลบประมาณ 4% เดือนที่แล้วติดลบ 6 ตลาดยังพยายามคาดว่าการส่งออกน่าจะดีในช่วงปลายปี ดังนั้นเงินบาทจึงคาดว่า โอกาสจะแข็งค่า น่าจะมีแต่ไม่มากนัก นะครับว่า เศรษฐกิจยังอยู่ในภาวะที่จะต้องใช้แรงเกื้อหนุนจากการบริหารจัดการของภาครัฐ อย่างมากนั่นเอง แต่กัน ในทางที่ เศรษฐกิจยังไม่ดีโอกาสที่เราจะเห็น ราคาทองคำในทิศทางของเงินบาท พุ่งขึ้นไปก็ได้เพราะว่า เงินสกุลต่างๆในแถบเอเชียอ่อนตัวทุกอัน ไม่ว่าจะเป็นหยวนซึ่งเป็นผู้นำเยนเองก็อ่อน มากในภาวะรอบเป็น10 ปี หยวนเองก็อ่อนเพราะว่าเศรษฐกิจภายในไม่ดีโดย leading จากภาวะของ ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ มีการผิดนัดชำระหนี้ไปแล้ว2แห่งใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาดูยักษ์ที่2คันทรีการ์เด้นนั้นจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่อย่างไร แล้วก็รัฐบาลจีนก็พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดดอกเบี้ย ก็เพิ่งจะประกาศลดดอกเบี้ยในวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่มอีกแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งโดยภาพรวมก็ ยังไม่ค่อยดีนักซึ่งแน่นอนพอ ค่าเงินของภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นนะครับ เอาเวียดนามไม่พูดถึงอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยนะครับเงินบาทก็ยังอยู่ในทิศทางที่อ่อนค่า ดังนั้น ภาพหลักของราคาทองไทยจึงวิเคราะห์ว่า เป็นลักษณะของทิศทางขาขึ้น ซึ่งเราก็จะเห็นได้ สอดคล้องกับ เทคนิคของเงินบาทก็คือ สามารถพุ่งทะลุ 32,000 บาทต่อบาททองคำขึ้นมาได้ซึ่งเป็นแนวต้านหลัก เพราะว่าถ้าเราเห็นทางด้านเทคนิคของราคาทองคำเอง เป็นลักษณะของ sideway down มาประมาณ 4 เดือน ตั้งแต่เดือน 3 ค่อยๆ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้การที่เบรก 32,000 บาทต่อบาททองคำได้ ก็อาจจะหมายว่าความว่าโอกาสที่เราจะเห็น ราคาทองคำร่วงลงไปถึงบริเวณ 31,500 ซึ่งเป็นโลเดิมนั้น น่าจะยากต้องบอกว่าใช้ว่าน่าจะยาก ดังนั้นในเชิงของการลงทุนทองคำที่เป็นรูปของเงินบาทของทอง ไม่ว่าเป็นการออมซึ่งน่าจะมีความเสี่ยงต่ำที่สุดถ้าเราไม่ได้ใช้ leverage เลย ซื้อทองคำเพื่อการออมอันนี้น่าจะเป็นผลประโยชน์สูงสุด กล่าวโดยสรุปสุดท้ายก็คือว่า ราคาทองคำในตลาดโลก ที่อยู่ในรูป dollar term มีโอกาสปรับตัวไปหา 2,000 เหรียญ ราคาทองไทยที่อยู่ในรูปของเงินบาทต่อบาททองคำ มีโอกาสปรับขึ้นไปหาไฮเดิมได้ที่บริเวณ 32,800 บาทต่อบาททองคำดังนั้น ในเชิงการวิเคราะห์ก็ แจ้งให้ ลงทุนตามทิศทางแนวโน้มที่ถูกต้อง ตลอดไปและขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ ขอบคุณนักลงทุนท่านนะครับที่ติดตามรายการ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในวันจันทร์ที่ 11 กันยายนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ